คุณกำลังฟัง Better Health Better Life Podcast เรื่องราวสาระด้านสุขภาพ เพื่อช่วยให้คุณสุขทั้งกายสบายทั้งใจ โดยวิทยาลัยเซนต์หลุยส์วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน Better Health Better Life พบกับดิฉัน อาจารย์จิตตาพรศรีบุญเพ็ง หรืออาจารย์ป้อม และอาจารย์ชาธิปัตย์เครือพานิชหรืออาจารย์ส้มโอนะคะ
ค่ะ สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ค่ะ พวกเรานะคะเป็นอาจารย์ประจำกลุ่มวิชาระบบหายใจและไหลเวียนเลือด จากคณะกายภาพบำบัดวิทยาลัยเซนต์หลุยส์นะคะ วันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะจะมาพูดคุยกันในเรื่องการฟื้นฟูตนเองนะคะ ในภาวะลองโควิดนะคะ
ใช่เลยค่ะ
ถ้าท่านผู้ฟังที่ได้ติดตาม EP ที่แล้วของเรานะคะ ก็จะได้พอทราบเกี่ยวกับภาวะลองโควิดนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีอาการหลงเหลือหรือคงค้างนะคะ ภายหลังจากที่รักษาตัวหายจากภาวะโควิดแล้วนะคะ อาการที่พบบ่อยนะคะ ก็จะมีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย หายใจไม่อิ่มนะคะ ขณะทำกิจกรรมหรือออกกำลังกาย ซึ่งอาการเหล่านี้มันก็จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลนะคะ ทีนี้เราก็อยากจะมาเชิญชวนท่านผู้ฟังนะคะ มาพูดว่าทำไมหรือความสำคัญอะไรทำไมเราจะต้องให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูร่างกายตนเองในภาวะลองโควิดนี้ค่ะ อาจารย์ส้มโอ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ อย่างที่ทราบนะคะ เหมือนที่อาจารย์ป้อมพูดไป บางท่านเนี่ย หลังจากภาวะโควิดไปแล้วเนี่ย อาจจะมีอาการ
ค่ะ
บางท่านอาจจะไม่มีอาการ ซึ่งมันเกิดขึ้นได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามให้เราพึงระลึกไว้ว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงๆในตอนแรกมันอยู่ที่ตัวปอด
ค่ะ
นะคะ แม้มันจะไม่แสดงอาการก็ตาม ดังนั้นเราถึงจำเป็นที่จะต้องมีการฟื้นฟูร่างกายของตนเอง ภายหลังผ่านวิกฤตของโควิดมาแล้ว
อืม
นะคะ โดยวันนี้เราจะมาเน้นในเรื่องของการออกกำลังกาย
ค่ะ
นะคะ หรือว่าที่เราเป็นการแกล้งปอด แกล้งหัวใจของเราให้มันทำงานหนักมากขึ้น เพราะประโยชน์ของมันเนี่ยมีมากมายมหาศาลเลยนะคะ ที่จะพูดต่อไป
ค่ะ ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับหลายระบบเนาะ
นะคะ
ถึงแม้ว่าจะบอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยเราจะเป็นการแกล้งปอด แต่ระบบอื่นๆของร่างกายแล้วก็เขาจะใช้ร่วมกันนะคะ ทีนี้ก็อยากจะถามอาจารย์ส้มโอว่าการออกกำลังกายที่อาจารย์พูดถึงตรงนี้ค่ะ เราจะเริ่มต้นยังไงนะคะ แล้วก็ประเภทของการออกกำลังกายเนี่ยค่ะ มีอะไรบ้าง
ก่อนที่จะไปที่ประเภทของการออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ
ขอพูดถึงประโยชน์ สักหน่อยนะคะ ของการที่เราต้องออกกำลังกายนะคะ บางคนจะมองแค่เรื่องของสุขภาพร่างกาย แต่จริงๆแล้วเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยมันจะช่วยส่งเสริมใน
ค่ะ
เรื่องของสภาพจิตใจของท่านผู้ฟังด้วย นะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าเราเนี่ยมีความทุกข์ทรมาน มีความเศร้ากังวลใจในขณะที่เราเป็นโควิดอยู่
ค่ะ
แต่พอผ่านพ้นช่วงเวลานั้นแล้วเนี่ย อย่างที่บอกมันก็จะมีความคงค้างอยู่นะคะ ดังนั้นประโยชน์ของมันเนี่ยทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ ทีนี้มาพูดถึงประเภทของการออกกำลังกายกันนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็จะเอาตามไกด์ไลน์หรือข้อแนะนำจากองค์การอนามัยโลกหรือ
ค่ะ
WHO นะคะ เขาได้มีการแนะนำไว้ 3 ประเภทค่ะอาจารย์ป้อม อันแรกเลยจะเป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะ
อืม
หรือว่าเป็นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความทนทานของระบบหัวใจและหลอดเลือด
ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการออกกำลังกายที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับการทำกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ อย่างเช่น เป็นการเดินขึ้นลงบันได การเดินรอบบ้าน หรือว่าเป็นการเต้นแอโรบิก การวิ่ง การปั่นจักรยาน
อันนี้ก็ทำได้ง่ายๆนะคะ
ใช่เลยค่ะ
ไม่ต้องใช้อุปกรณ์
ถูกต้องเลย ซึ่งการออกกำลังกายที่เป็นลักษณะของการทำแอโรบิกเนี่ย โดยส่วนใหญ่จะแนะนำที่การออกกำลังกายในช่วงเวลา 30 นาทีเป็นต้นไป
ค่ะ
นะคะ ถึงจะเป็นการแกล้งปอดและแกล้งหัวใจที่แท้จริงนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุด
อืมแล้วประเภทต่อไป
ประเภทที่2นะคะ จะเป็นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ซึ่งกล้ามเนื้อของเรานะคะ ทั่วร่างกายไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อส่วนขา ส่วนแขน และส่วนของกล้ามเนื้อหายใจเองนะคะ โดยที่การออกกำลังกายประเภทนี้ค่ะ มักจะอาศัยแรงต้าน
ค่ะ
เข้ามา เพราะอย่างที่บอกว่าเราต้องการเพิ่มความแข็งแรง
อืม
อันนี้เหมือนเสมือนแกล้งกล้ามเนื้อของเรานะคะ ก็จะมีการประยุกต์ใช้นะคะ อย่างเราอยู่ที่บ้านเนาะ ไม่ได้ไปยิม เราก็อาจจะใช้แบบพวกขวดน้ำเติมน้ำ
ค่ะ
เป็นแรงต้านเสมือนดัมเบล เวลาเราไปออกกำลังกายที่ยิม นะคะ หรือว่าการใช้ยางยืดเนาะ
อืม
หรือการใช้หนังยางรัดกับข้าวของเราอะค่ะ ท่านผู้ฟัง
เอามาร้อยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ แล้วก็เอามาออกกำลังกาย เอ็กซ์ไซส์แขนหรือขาได้หมดเลยค่ะ
ค่ะอันนี้ก็สามารถทำได้ที่บ้านนะคะใครที่ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีดัมเบลไม่มีถุงทรายก็ไม่ต้องกังวลนะคะก็สามารถทำได้
ใช่เลยค่ะ แต่ว่าอย่าหักโหมนะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายประเภทนี้อาจจะทำให้ท่านผู้ฟังเนี่ยหลังจากที่นำไปฝึกแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ล้าได้ง่าย ดังนั้นเราควรจะมีการพัก
อืม ค่ะ
ระหว่างที่ทำด้วยนะคะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะอาจารย์ป้อมเป็นการออกกำลังกายที่คิดว่าทุกท่านเนี้ยน่าจะคุ้นชินนะคะ แล้วก็ได้ทำกันบ่อยครั้งก็คือเป็นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อนะคะ หรือเป็นการยืดกล้ามเนื้อของเรานั่นเอง นะคะ
ค่ะ
ก็กล้ามเนื้อที่ว่าก็จะมีส่วนแขนและส่วนขา
อืม
นะคะ
ซึ่งอันนี้นะคะก็มองว่าหลายท่านอาจจะเคยทำก่อนออกกำลังกายแต่ว่าอันเนี้ยอาจารย์ส้มโอคิดว่าเราสามารถเพิ่มเติมให้เขาเป็นออกกำลังกายสำหรับการยืดหยุ่นแบบเนี้ยค่ะมันจะช่วยให้ลดการบาดเจ็บของร่างกาย ได้ดี
ใช่เลยค่ะ
นะคะ
โดยส่วนใหญ่ก็จะนำมาคั่นระหว่างการออกกำลังกายที่เป็นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความทนทานของระบบหัวใจและหลอดเลือดหรือแอโรบิก หรือว่าคั่นระหว่างการออกกำลังกายแบบ เพิ่มความแข็งแรงก็ได้ด้วยนะคะ หรือจะทำช่วงก่อนและหลังจบการออกกำลังกายก็ได้เป็นการอบอุ่นร่างกายแล้วก็เป็นการคูลดาวน์นะคะ คูลดาวน์ก็คือเป็นการทำให้ร่างกายมันฟื้นตัวได้เร็วขึ้นหลังออกกำลังกาย
ค่ะ
นะคะ อาจารย์ป้อม
ค่ะก็สรุปง่ายๆนะคะจากอาจารย์ส้มโอที่พูดถึงเมื่อสักครู่ในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะอาจารย์ส้มโอก็ให้ไว้ว่าควรจะออกกำลังกาย3ประเภทหลักๆใหญ่ๆก็คือการเพิ่มความทนทานของระบบหายใจและการไหลเวียนโลหิตนะคะการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะรวมถึงการเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อด้วยเช่นกันนะคะแต่ก่อนที่เราจะออกกำลังกายนะคะมันก็จะมีในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะเพื่อลดการบาดเจ็บแล้วก็
ใช่เลยค่ะ
ให้ร่างกายเนี่ยพร้อมสำหรับ กิจกรรมหรือออกกำลังกายพอเสร็จแล้วก็มีการคูลดาวน์นะคะ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องค่ะ
พักเครื่องนะคะเครื่องกำลังร้อนก็คือพักเครื่องลงมานะคะ
ใช่ค่ะ ทีนี้ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่สำคัญมากเลยที่หลายท่านเนี้ยอาจจะมีข้อสงสัยนะคะ ตั้งคำถามกับตัวเองว่าแล้วออกกำลังกายหนักแค่ไหนถึงจะเหมาะสมกับตนเอง
ค่ะ
อย่างที่อาจารย์ป้อมได้พูดในเบื้องต้นนะคะ ว่าอาการของแต่ละคนหรือ เหมือน การดำเนินไปของโรคเนี้ยจะมีความแตกต่างกัน
โรค ค่ะ
ทีนี้เราจะประเมินได้อย่างไร บางท่านอาจจะไม่มีเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ก็ได้ นะคะ
ค่ะ
ความหนักในการออกกำลังกายที่เหมาะสมเนี้ยค่ะ อยากให้ทุกท่านประเมินด้วยตนเองจากการสังเกตได้นะคะ อย่างที่ทราบว่าเวลาเราจะเริ่มต้นออกกำลังกายเนี่ยค่ะ เราต้องเริ่มจากระดับที่เบาก่อน
เบาๆอะค่ะ
แล้วค่อยเพิ่มไประดับปานกลาง ถึงจะไประดับที่หนักมากขึ้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นดูได้จากขณะที่เราออกกำลังกายเนี่ยนะคะ เรายังสามารถพูดคุยกับคนอื่น เพื่อนมาทักทาย เซฮัลโหลกับเรานะคะ เรายังพูดกับเขาได้เป็นประโยคครบถ้วน
หรือไปวิ่งที่สวนเจอคนรู้จักยังวิ่งไปด้วยยังสามารถตอบโต้ได้
นะคะ คุยได้ อย่างเงี้ย ถือว่าการออกกำลังกายที่เรากำลังทำอยู่เนี้ยเป็นความหนักที่เหมาะสมแล้วนะคะแต่ถ้าบางท่านเนี่ยออกกำลังกายอยู่
ค่ะ
มีเพื่อนมาทักทายมีอะไร กระหืดกระหอบเริ่มพูดไม่เป็นประโยค เริ่มต้องหายใจทางปากหนักขึ้น
ค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าท่านกำลังออกกำลังกายที่มันหนักจนเกินไป
เกินไป
ก็อยากจะให้ลดระดับของการออกกำลังกาย
อืม
อย่างเช่นอาจจะลดเป็นระยะเวลานะคะ
ค่ะ
จากที่เราอยากจะทำสัก 60 นาที ก็ลดลงมาหน่อยสัก 30 นาที รวมไปถึงอย่างแรงต้านที่ให้สำหรับการออกกำลังกายแบบเพิ่มความแข็งแรง ก็ต้องต้านน้อยลงหน่อย
ค่ะ อืม
นะคะ อย่าให้มันฝืนจนเกินไป นี่คือวิธีการสังเกตตัวเองแบบง่ายๆเลยค่ะ
ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
หรือถ้าใครวิ่งอยู่ก็ลดสปีดความเร็วลง
ใช่เลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านผู้ฟังน่าจะสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วถ้าขณะที่เราออกกำลังกายอยู่เนี่ยค่ะ แล้วเราเกิดอาการเหนื่อยหายใจไม่ทัน หายใจไม่อิ่ม เรามีวิธีการจัดการกับตรงนี้ยังไงดีคะอาจารย์ส้มโอ
อ๋อ อันนี้สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะคะท่านผู้ฟังในขณะที่เราออกกำลังกายบางท่านอย่างที่บอกว่าระดับความหนักของการออกกำลังกายมันมากจนเกินไป
ค่ะ
หรือบางท่านอาจจะเกิดจากเพราะอาการของตนเองนะคะที่เหมือนมีหลงเหลืออยู่กับตัวเองแล้วเวลาออกกำลังกายมันอาจจะกำเริบมากขึ้นนะคะดังนั้นสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือการฝึกควบคุมการหายใจค่ะท่านผู้ฟังทำอย่างไรก็คือจะเป็นการเหมือนหาที่นั่งพักนะคะนั่งพิงนะคะแต่ไม่ต้องนอนลงนะคะหาที่นั่งพักนั่งพิงแบบสบายๆนะคะแล้วก็เริ่มหายใจเข้าออกในระดับที่ปกติคือไม่หายใจสูดลึกปืดไปเลย
ค่ะ หรือว่า
ออกยาว
บังคับให้ออกก็ไม่ต้องใช่ไหมคะ
ก็ไม่ต้องค่ะแบบปกติผ่อนคลายผ่อนคลาย
อืม
กล้ามเนื้อคอบ่าสังเกตดีๆนะคะถ้าเราควบคุมการหายใจได้ดีเนี่ยมันต้องไม่ยก
ค่ะก็คือไม่ยกไหล่หายใจไม่ยกไหล่นะคะ
นะคะ ใช่ค่ะอาจารย์ป้อมคืออันนี้ก็สามารถนำไปทำได้นะคะท่านผู้ชมก็คืออาจจะทำจนเรารู้สึกว่าคือบางท่านอาจจะถามว่าต้องทำกี่ครั้งล่ะ
อืมค่ะ
ในส่วนของการฝึกควบคุมการหายใจท่านสามารถทำได้จนอาการหอบเหนื่อยของเราเนี่ยมันดีขึ้นแต่หากลองทำแล้วมันไม่ดีขึ้นก็ลองดูว่า10นาทีแล้วเนี่ย10หรือ15นาทีมันยังคงกำเริบหรือไม่ทุเลาลงอาจจะต้องพบแพทย์แล้วนะคะ
ค่ะแล้วอันนี้อีกนิดนึงนะคะก็คือเหมือนกับว่าช่วงแรกที่เป็นวิธีที่อาจารย์ส้มโอสอนในเรื่องของการฝึกการควบคุมการหายใจนะคะเราสามารถเอามาฝึกแยกพอถ้าเราเริ่มทำเป็นเราสามารถนำวิธีการฝึกการควบคุมการหายใจเนี่ยค่ะร่วมด้วยกับขณะที่เราออกกำลังกายได้ไหมคะเพื่อให้การออกกำลังกายของเรานั้นเนี่ยมันทำได้นานมากขึ้น
ได้เลยค่ะไม่จำเป็นเฉพาะเวลามีอาการกำเริบนะคะขณะที่เราออกกำลังกายเนี่ยอย่างออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ที่อาจจะเหนื่อยได้ง่ายล้าได้ง่ายพวกนี้เราสามารถเอาการควบคุมจังหวะการหายใจเนี่ยไปใช้ระหว่างเซตของการออกกำลังกายได้
ก็อย่างที่หลายคนน่าจะคุ้นหูว่าเวลาที่ยกของหรือทำอะไรอย่ากกั้นหายใจให้มีการหายใจเข้าออกได้ตลอด
ถูกต้องเลยค่ะทีนี้พออาจารย์ป้อมพูดถึงประเด็นนี้ดีมากเลยค่ะการกั้นหายใจอะไรพวกนี้นะคะ มันจะมีในเรื่องของหากท่านมีอาการอย่างไรควรจะหยุดออกกำลังกายทันทีอย่าฝืนเด็ดขาดอันนี้เป็นสัญญาณอันตรายนะคะทุกท่านอาการที่จะบอกถึงเนี่ยในขณะที่ออกกำลังกายที่ควรต้องหยุดเลยก็คือมีอาการคลื่นไส้เวียนศีรษะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องการอยากจะอาเจียนอย่างเงี้ยอันนี้ผิดปกติแล้วนะคะอย่าคิดว่า
แล้วถ้าเราออกกำลังกายแล้วแบบเราเท้าเย็นเหงื่อออก
เหงื่อออกเยอะมากกว่าปกติ
มากงี้ได้ไหมคะ
ตัวเย็นมือเย็นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือสัญญาณที่ไม่ดีแล้ว หรือ
ต้องคอยสังเกต
เจ็บแน่นหน้าอกใจหวิวเริ่มหายใจมีเสียงวีดนะคะ
ค่ะ
พวกนี้ก็คืออันตรายแล้ว เราควรจะหยุดแล้วก็นั่งพักนะคะ แล้วถ้านั่งพักแล้วเนี่ยควบคุมการหายใจแล้วไม่ดีขึ้น นั่นหมายความว่าท่านควรจะต้องพบแพทย์แล้วนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นการฟื้นฟูร่างกายของเราตามคำแนะนำนะคะ เบื้องต้นขององค์การอนามัยโลก อันนี้เหมือนที่อาจารย์ส้มโอได้บอกตั้งแต่ต้นนะคะว่าไม่ต้องใจร้อนนะคะ เหมือนเราเพิ่งหาย ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป
ใช่เลยค่ะ
ค่อยๆเพิ่มความหนักประเมินตนเองนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะมีหลายด้านนะคะ เพิ่มในส่วนของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ ความทนทานของระบบหายใจและการไหลเวียนโลหิต ความยืดหยุ่นเตรียมกล้ามเนื้อให้พร้อม ให้เขามีความยืดหยุ่นที่ดีนะคะ ที่จะทำกิจกรรม ร่างกายเราถ้าเมื่อเกิดความสมดุลนะคะ ความเจ็บป่วยนะคะ ก็จะไม่มาถามหาเรานะคะ มันก็จะเกิดได้ยากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ฟังค่ะ วันนี้ก็ได้ประโยชน์มากเลยนะคะ สำหรับการที่เราได้รู้จักการฟื้นฟูสภาพร่างกายตนเองนะคะ ภายหลังจากที่เราหายป่วยโควิด หรือว่ายังอยู่ในภาวะลองโควิดนะคะ ค่ะ ท่านผู้ฟัง สุขภาพที่ดีนะคะ จะส่งผลให้ชีวิตเราเป็นสุขนะคะ ติดตามรายการ Better Health Better Life จากวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ได้ใหม่ในทุกวันศุกร์นะคะ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 02 675 5304 สุขทั้งกายสบายทั้งใจในทุกๆวัน